ที่นี่จะเดินไม่ยากนะคะ เพราะว่าเขาทำทางไว้ดีนะคะ โอ้ยท่านผู้ชมคะความสำเร็จอยู่ตรงข้างหน้าเรานี่คือชั้นสามนะที่ตุ๊กพาเดินมาจากป้ายเมื่อสักครู่ที่เขาบอกว่าสี่ร้อยเมตร สี่ร้อยเมตรที่ยาวนานมาก เรามาถึงแล้วนู่นเห็นป้ายลิฟต์ๆชั้นสามมาค่ะไปไปตามเสียงน้ำตกกัน โอ้ยดีใจดีใจ นี่ถึงแล้วนี่นะคะน้ำตกชั้นสาม อ่ะให้ดูบรรยากาศของชั้นสามนะน้ำตกชั้นนี้นะ จะมีแอ่งอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็จะเป็นชั้นน้ำตกที่น่าจะสูงลงไปด้านล่างเลยนะคะ โอ้ยบรรยากาศดี โอ้เดี๋ยวพักกันตรงนี้กันสักแป๊บหนึ่งก่อนจะเดินไปชั้นสี่ค่ะ มา เดี๋ยวจะพาเดินไปต่อที่ชั้นสี่นะไม่รู้ว่าจะไกลอีกแค่ไหนถึงจะถึงชั้นสี่นะเดี๋ยวตามตุ๊กมาเลยค่ะไปค่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะของน้ำตกชั้นที่สามนะบอกเลยนะว่าชั้นนี้นะทุกคนน่าจะเหนื่อยล้ากันมาก เราจะเดินตามไปตามทางนี้นะคะไปสู่น้ำตกชั้นที่สี่แล้วก็จุดหมายของเราคือชั้นเก้าค่ะตามมาเลยค่ะ อ่าท่านผู้ชมคะเรามาจนถึงจุดที่น่าจะใกล้ชั้นสี่เข้าไปทุกที เป็นทางขึ้นที่ชันเหมือนกันแล้วก็ด้านนี้นะก็จะเป็นลำธารนะให้เรานั่งเล่นพักผ่อนใครเหนื่อยก็นั่งเล่นไปก่อนนะคะ เราจะพักกันสักครู่ที่ชั้นนี้ให้ดูบรรยากาศของที่ชั้นนี้ก่อนจะถึงชั้นสี่กันต่อไปค่ะ มาให้ดูบรรยากาศสวยมากๆนะบรรยากาศดีมากที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าเป็นธารน้ำมีแอ่งน้ำนู้นตุ๊กคิดว่าตรงนู้นนะตรงตรงนู้นที่ติดกับหินใหญ่ตรงนู้นที่เป็นน้ำตกสูงอันนั้นน่าจะเป็นชั้นสี่อันนี้เดาเอานะเดี๋ยวไปดูกันว่าใช่หรือเปล่านะคะ ให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะสวยมากจริงๆนะคะ ไปเราใกล้และใกล้จะถึงชั้นสี่แล้วให้ดูบรรยากาศของชั้นนี้กันก่อนค่ะไปค่ะ นี่นะคะที่เราเห็นด้านนู้นมันจะมีเป็นสะพานเหล็กข้ามด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะแต่คิดว่าตรงนี้ยังไม่ใช่ชั้นสี่ป่ะเดินกันต่อค่ะ ลุยค่ะลุย อ่าใช่จริงๆด้วยอ่ะท่านผู้ชมคะตรงนี้นะที่ตุ๊กคิดว่าจะใช่หรือไม่ใช่มันเป็นชั้นสี่จริงๆนี่เลยหลักฐานยืนยันนั่นคือเลขสี่ นี่นะคะ อ่าให้ดูบรรยากาศนะชั้นสี่ก็จะเป็นจะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากตรงชั้นสูงนู้นไหลลัดเลาะลำธารมานะคะตรงนี้ยังไม่เห็นแอ่งนะว่าจะมีแอ่งหรือเปล่าให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ อ่าให้ดูบรรยากาศไปของชั้นสี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกันต่อนะจากน้ำตกชั้นสี่ นู่นเดี๋ยวเราน่าจะต้องเดินข้ามสะพานเหล็กไปด้านนู้นนะคะไปสู่น้ำตกชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดและชั้นเก้าเป็นจุดหมายปลายทางของเราตามมาเลยค่ะ อ่าเราจะให้ดูบรรยากาศของน้ำตก นะคะตรงนี้ก็คือชั้นสามนะนี่จะให้เห็นนะ อ๋อนี่ชั้นสี่นะคะชั้นสี่ ต่อไปเราจะไปกันที่น้ำตกชั้นห้าค่ะ อ่าท่านผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่ด้านนี้ก็คือน้ำตกชั้นที่ห้านะคะ จะบอกก่อนนะว่ากว่าจะมาถึงชั้นนี้คือเหนื่อยมากพักมาเรื่อยๆตามไหลทางมีตรงไหนให้นั่งนั่งหมดเลยนะคะอ่าตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของน้ำตกสูงเลยตรงหน้าผาเดี๋ยวเราจะเดินกันต่อนู่นมันจะเป็นทางชันขึ้นไปด้านบนไปสู่น้ำตกชั้นที่หก เจ็ด แปดและเก้าตามตุ๊มาค่ะลุยค่ะ อันนี้เป็นน้ำตกชั้นที่หกแล้วนะคะ หกค่ะ อันนี้เป็นน้ำตกชั้นที่หก นี่ค่ะน้ำตกชั้นที่หก นี่นะคะเห็นเลขชัด เท่ากับห้าหกอ่ะมันจะติดกันห้าแล้วก็หกต่อไปจะเป็นเจ็ดแปดเก้าทางมันจะชันนิดนึงนะคะ ไปลุยกันต่อค่ะ อ่าท่านผู้ชมคะตรงนี้นะน่าจะเป็นน้ำตกชั้นเจ็ดนะเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้ามามันจะมีป้ายว่าจากตรงนี้ไปจะเป็นชั้นแปดอีกนิดเดียวจะถึงชั้นแปดลักษณะของน้ำตกชั้นเจ็ดตรงนี้มันจะเป็นลานหินกว้างเลยนู้น แล้วเป็นน้ำตกที่มันจะลดหลั่นลงมาตามชั้นหินนี่นะคะแล้วก็ลัดล้อไปตามไหล่เขาแบบนี้นะ ลงไปสู่เบื้องล่างนะคะอันนี้จะเป็นน้ำตกแบบสูงชันเลยนะคะสำหรับน้ำตกชั้นเจ็ดค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะเราใกล้ถึงยอดเขาเข้าไปทุกทีแล้ว ให้ดูบรรยากาศของชั้นเจ็ดนะคะ นักท่องเที่ยวที่เหนื่อยจะสามารถมาพักผ่อนที่ชั้นนี้ได้ลมเย็นมาก บอกเลยว่าลมเย็นสบายหายเหนื่อยมาเลยนะคะสำหรับที่ชั้นเจ็ดนี้นะคะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เราจะไปต่อกันที่ชั้นแปดค่ะ ใกล้แล้วใกล้ชั้นเก้าแล้วค่ะ อ่าท่านผู้ชมคะนี่เรามาถึงชั้นแปดนะคะนี่ด้านนี้นะชั้นแปดก็จะเป็นแบบว่า เป็นลานดินนะคะแล้วก็จะมีเป็นธารน้ำตกน้ำตกนี่ก็จะเป็นน้ำตกแบบว่าเล็กๆนะคะจะไม่ใช่น้ำตกที่สูง อ่าเดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศนิดนึงของชั้นแปดเดี๋ยวจะไปต่อชั้นเก้าค่ะ นี่นะคะจะเห็นบรรยากาศความร่มรื่นนะของที่ชั้นแปดนะคะบอกเลยว่าตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของทางลาดแล้วของบนเขาแล้วนะแล้วอยู่ตรงจุดน่าจะเป็นจุดที่แทบจะสูงที่สุดแล้วของบนเขาแห่งนี้นะเดี๋ยวน่าจะเดินอีกนิดเดียวถึงชั้นเก้านะคะไปไปกันต่อเลยค่ะไปค่ะ